มาดูการกระจายของน้ำนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นละอองหนานะครับ เนี่ย ดีกว่าไอ้ที่แถมมากับเครื่องอีกต่างหากนะครับ นี่ แรงๆเลยนะครับ แรงดีนะครับ นะฮะ ท่านใดกำลังมองหาปืนฉีดน้ำแรงดันสูงคุณภาพดีๆ แนะนำตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ KAYANA นะครับ หากของเก่าของท่านมันชำรุดแล้วนะครับ มันเสียมันพังนะครับ อยากจะเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ นี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่อยากจะแนะนำนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ KAYANA เป็นปืนสั้นนะครับท่านผู้ชมขนาดสั้นนะครับ ท่านใดอยากจะใช้ยาวก็ใช้ข้อต่อเดิมได้นะครับ ขนาดเดียวกันนะครับ เป็น M22 นะครับรูข้างใน 15 มิลนะครับ ใช้กับยี่ห้อเรียม ยี่ห้อเดลตันด็อกเตอร์วูดนะครับ มาซารุเนี่ยใช้ได้หมดนะครับท่านใดสนใจปืนฉีดน้ำแรงดันสูงคุณภาพดีๆ ไว้ใช้กันนะครับ ก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ